ตลอด หก วันของรอบออดิชั่นมีการแสดงมากมายหลากหลายแนว หลากหลายอารมณ์ ล้วนหลั่งไหลเข้ามา เพื่อจะโชว์ความสามารถบนเวทีนี้ ซึ่งอีกหนึ่งการแสดงที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือการแสดงหวาดเสียว ว่าแต่ว่าโชว์ต่อไปนี้จะเสียวแค่ไหนต้องไปชม
สวัสดีครับ ผมประกรณ์วีระพลนะครับ ชื่อเล่นชื่อขนม อายุ ยี่สิบสี่ ปีมาจากจังหวัดหนองคายครับ
อืม
วันนี้ขนมมาโชว์อะไรฮะ
มาโชว์การแสดงประกอบห่วงครับ
ความแข็งแรงของขานี่ไม่ธรรมดาจริง
เธอเป็นความภูมิใจของกระเทยไทย
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
มันเดินเก่งนะ
แหมมันขึ้นเล่นไอ้ตรงนั้นได้เดินแค่นี้มันจะยากอะไร